ที่ว่าเราป่วยแล้วเราไม่ดูแลตัวเองนะ่ะเป็นอันตรายมากจนกระทั่งก็มาเจอถุงลมป่งหองสองข้างไม่มีใครสูบบุหรี่เลยคุณเขาบอกว่าพี่กิ๊กต้องทานตัวนี้อันนี้เป็นโพลิตินนะ,ะก็พี่ก็ลองทานดูประมาณ3-5วันอนะ่ะมันดีขึ้นนะฮะทุกอย่างมันดีขึ้นด้วยความตอนนี้คือไม่มีอาการไอสวัสดีค่ะพี่กิ๊กนวรัตชัยจุมพูนะคะอดีตเป็นพยาบาล ประจำโรงเรียนเอกชนดูแลตัวเองไหมดูแต่ว่าเราทํางานเกินเกินกําลังที่ว่าทำไม่ก็มีความรู้สึกว่าแมรู้สึกพอทําไปแล้วมันเพลินอาหารเทินกับงานการที่ว่าเราป่วยแล้วเราไม่ดูแลตัวเองนะ่ะเป็นอันตรายบา้างจนกระทั่งปีประมาณปี6-1นะคะคือตัวเองไอแต่คิดว่าอาจจะไอเพราะแพ้เพราะช่วงนั้นมี PM 2.5ด้ด้วยนอนไม่ได้ นะคนอนนอนต้องผุดลุบผุดนั่งไอมากไอจนเจ็บหน้าอกอะฮะแล้วตรงตรงซี่โครงตรงนี้ฮะ uh huh. มันจะมีมีกระดูกโผล่มาหน,หน่อยๆคือมันมันโนนออกมาฮะ uh huh. มันเกียวเขียวไอ uh huh. แล้วก็มี uh ต่อมน้ำเหลืองสองข้างโตอคอคุณหมอซีทีสแกนก็มาเจอถุงลมปป่งพองสองข้างนะ uh huh. uh huh. ทุกคนก็ถามว่าที่บ้านมีใครสูบบุหรี่ไหม ไม่มีใครสูบบุหรี่เลยคุณหมอให้ยามันก็ไม่ดีมันก็ไม่ดีขึ้นอ่ะนะคะด้วยด้วยอาการมันเป็นมากค่ะน้ำหนักลดลูกสาวคนเล็กไม่พ้นยี่สิบสี่เองเข้ามาคุยด้วยมาก่อนบอกแม่หนูไม่อยากอยู่คนเดียวนะที่จริงคําพูดลูกสาวเนี่ยฮะมากระตุ้นเราทําให้เราสู้คือที่จริงเราอยากสู้ไหมเราอยากสู้อยู่แล้วแต่อันนั้นอะ่ะเป็นแรงผลักดันให้เราสู้มากขึ้นวันหนึ่งก็มาเจอน้อง น้องที่สนิทกันก็เคยทำงานด้วยกันนะฮะก็น้องเขาบอกว่าพี่กิ๊กต้องทานตัวนี้อันนี้เป็นโพลิตินก็พี่ก็ลองทานดูประมาณ 3- 5ถึง้าวันอ่ะคือพี่หลับสนิทจากที่ว่านอนไม่ได้เลยวันหนึ่งน่าจะนอนได้ประมาณสักมันประมาณสักครึ่งชั่วโมงมันก็ต้องลุกไอตลอดฮะไอตลอดนี่นอนไม่ได้พอเราหลับได้ทานอาหารเริ่มได้แล้วพี่ก็กลับไปขอซีทีสแกนอีก คือมันดีขึ้นนะฮะทุกอย่างมันดีขึ้นด้วยความตอนนี้คือไม่มีอาการไอแล้วน้ำหนักก็ขึ้นมาเกือบจะปกติสึกว่าเรามั่ระวังดีมากขึ้นกว่าเดิมคือหนึ่งอาหารนะฮะสองการออกกำลังกายพี่วิ่งสายผ่านวันละชั่วโมงก็อยากให้ทุกคนว่าชีวิตอะมันถึงเวลามันต้องไปแต่เราจะให้มันไปก่อนเวลาอันควรไหม